สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับเซลนั่นครับผมเซลนั่นรถบรรทุกอีซูบุรีรัมย์นั่นเองครับเซลนั่นก็เป็นที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกนะครับเริ่มตั้งแต่สี่ล้อน้อยหกล้อน้อยหกล้อกลางหกล้อใหญ่สิบล้อเพลาเดียวสิบล้อสองเพลารถพ่วงหัวลากนะครับขึ้นชื่อว่ารถบรรทุกนะครับเซลนั่นยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะครับมื้อนี้นะครับเป็นโอกาสดีก็คือเซลนั่นที่พามาเบิ่งรถ เอฟ วี เอ็ม สามร้อยแรงม้านะครับอยู่ที่โรงซ่อมก็คือรถคันนี้อ่าเป็นรถใหม่นะครับรถที่ส่งมอบลูกค้าเร็วๆนี้นะครับก็ให้ช่างเพื่อนมา พี ดี รถนะครับ พี ดี ก็คือตรวจสอบนั่นเองนะครับตรวจสอบอ่าความพร้อมของรถก่อนที่ลูกค้าจะใช้งานนะครับบ่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันเครื่องน้ำมัน power นะครับลมยางทุกอย่างครับผมเพื่อที่เตรียมพร้อมให้ลูกค้าไปใช้งานนั่นเองนะครับอ่ะกลับมาที่รุ่นรถแล้วกันครับรุ่นรถสิบล้อเพลาเดียวของอีซูซุเฮาก็สิมีอยู่หลักๆอยู่สองเครื่องยนต์ก็คือ เอฟ วี เอ็ม สองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับสองร้อยสี่สิบแรงม้าก็สิมีช่วงความยาวให้ลูกค้าเลือกอ่าให้เหมาะต่อการต่อตัวถังต่อสินค้าที่บรรทุกก็สิมีอยู่ที่หกเมตรหกนะครับอ่าก็คือวัดเฉพาะเชสซี่ในการต่อตัวถังเลยนะครับอ่าก็สิมีหกเมตรหกมีเจ็ดเมตรหนึ่งแล้วก็มีอ่าเจ็ดเมตรเจ็ดนะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คืออ่าเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่กับบ่แม่นใหม่นะครับก็มีมาค่อนข้างนานนิดนึงอ่าเพื่อลูกค้าบางท่านบ่ทราบว่าเอ๊ะเห็นรถแล่นนำถนนมันคือยาวแท้ก็คือตัวสองร้อยสี่สิบแรงม้าตอนนี้มีความยาวตั้งเก้าเมตรเก้านะครับในการให้ลูกค้าเลือกใช้ในในการต่อตัวถังนะครับสำหรับสินค้าบางบางอย่างที่บ่ต้องการน้ำหนักนะต้องการพื้นที่หลายๆก็เลือกใช้ความยาวที่เก้าเมตรเก้านั่นเองนะครับอ่ะนะครับมาเบิ่งคันนี้ครับก็คือเป็น เอ วี เอ็ม สามร้อยแรงม้านั่นเองนะครับสามร้อยแรงม้าก็จะมีช่วงความยาวตัวถังให้เลือกอยู่สองช่วงนะครับก็คือหกเมตรหกแล้วก็เจ็ดเมตรเจ็ดนั่นเองนะครับซึ่งเจ็ดเมตรเจ็ดก็สิเหมาะกับการที่ตัวถังที่เป็นอาจจะเป็นพวกตู้แห้งเป็นเครนอย่างประมาณนี้นะครับซึ่งคันนี้ ความยาวที่หกเมตรหกนะครับซึ่งลูกค้าสร้างก็คือเป็นแท่งน้ำมันนั่นเองนะครับคือลูกค้าเห็นนะครับผม นะครับแท่งน้ำมันในนี้กับความจุแท่งน้ำมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรนะครับลูกค้าเลือกเป็น ห้าช่องนะครับซึ่งซีมีมีบอกอยู่ครับเวลาสังเกตดีๆนะครับจะมีตัวเลขบอกว่าช่องละ ลิตรนะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับอ่าสำหรับเครื่องยนต์นะครับมื้อนี้เซลนั่นก็เอ่ยถึงตัวตัวนี้เลยละกันนะครับเป็นตัวสามร้อยแรงม้านะครับก็เป็นเครื่องยนต์ตามตามเลขเลยคือสามร้อยแรงม้านะครับก็คือจุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำมากและได้แรงบิดที่สูงนะครับเพราะรถบรรทุกเซลนั่นบอกประจำเลยว่าสิ่งที่จำเป็นคือแรงบิดนะครับแรงม้าเนี่ยอาจจะใส่น้อยกว่านะครับหรือว่าจำเป็นอ่าบ่ซ้ำแรงบิดนั่นเองนะครับรถที่มีแรงบิดต่ำๆก็คือเฮากดคันเร่งน้อยน้ำมันกระจายน้อยแต่ได้พละกำลังในการฉุดลากสูงนั่นเองนะครับอ่านี่คือจุดเด่นของเครื่องยนต์นะครับผม นะครับแล้วก็อ่ะมาเรื่องละกันครับมื้อนี้เท่านั้นอาจสิเว้าบ่ได้ครบนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าที่เว้าให้ครบต่อไปนะครับการสิพามาเบิ่งล่มนะครับปรับเปลี่ยนก็คือรถรุ่นนี้เป็นล่มแบบอ่าระบบเบรกแบบล่มล้วนแล้วนะครับคือจังที่ใหญ่เฮาก็คือพวก เอฟ เอ็กซ์ แซด หรือ จี เอ็กซ์ แซด นั่นเองนะครับซึ่งเป็นระบบล่มที่อ่ มั่นใจนะครับเรื่องระบบเบรกนะครับเติมเป็นล่มล้วนให้แล้วนะครับผมนะครับ ถังน้ำมันรุ่นนี้ก็อยู่ที่ อ่าสองร้อยลิตรนะครับสองร้อยลิตรนะครับอ่าแต่แม่นช่วงรถมีความยาวที่ยาวๆก็จะเป็นรถแล่นล่องถังก็จะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบลิตรคือที่ใหญ่ของเฮานะครับก็สองร้อยลิตรนะครับส่วนยางนะครับยางตัวนี้ก็เป็นยาง สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า คือมั่นใจเลยว่านะครับกระทะล้อ ยี่สิบสองจุดห้า ยาง สิบเอ็ด อาร์ นะครับก็คือซ้ำสิบล้อสิบล้อสองเผาเลยนะครับฉะนั้นมั่นใจว่าเรื่องการบรรทุกเรื่องการอ่า เกาะถนนบ้างหรือความแข็งแรงทนทานของกระทะล้อนะครับหรือว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับช่วงล่างตัวนี้ก็เป็นแบบใหม่นะครับเป็นแขนรับแรงบิดนะครับเป็นรูปตัววีก็คือจุดเด่นเขาก็คือที่คือรถ ยุโรปที่ใช้ก็คือหนึ่งสีลดการสั่นสะเทือนนะครับลดการสั่นสะเทือนแล้วก็เฮ็ดให้รถทรงตัวได้ดีนะครับซึ่งรถรุ่นนี้เป็นรถน้ำมันอีกต่างหากฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยสำคัญที่สุดครับอ่าเป็นรถอ่าจำเพาะก็ว่าได้นะครับเป็นรถเติมน้ำมันเนาะนะครับอ่าซึ่งแขนรับแรงบิดกับที่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวที่ลองให้เพิ่มคือตัวนั้นไปซึ่งเป็นเป็นมันใหม่นะครับแต่ก็เพลาหามแหนบนะครับปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือตะกี้เป็นเพลาโบกี้เนาะภาษารถบรรทุกซุมือเนี่ยเป็นเพลาหามแหนบแบบเป็นเป็นบูทนะครับเป็นบูทเป็นแบบอ่าของนอกนะครับเป็นซึ่งในสะพานในกรุงเทพสะพานใหญ่ใส่บูทตัวนี้คือข้อดีคือ อ่าบ่ต้องเปลี่ยนนะครับใส่ไปเรื่อยๆนะครับบ่มีบ่บ่บ่เสียหายฉะนั้นเท่ากับลดภาระเรื่องการซ่อมแซมบำรุงรักษานะครับอ่ะที่อยู่นี่ครับสังเกตนะครับนี่นะครับสิเป็นบูทนะครับเป็นบูท นี่ครับ ที่รถในรถ อ่านี่แขนครับแขนรับแรงบิดนะครับก็อยู่ประมาณนั้นซึ่งซึ่งข้างในมันค่าตัวถังอยู่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสข้างหน้าที่ว่าที่มีหัวเจสซี่เซลนั่นได้ขายนะครับเซลนั่นจะเห็นเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับอ่ะพามาเบิ่งรอบรถครับผม อ่ะนะครับเรื่องรถแทงน้ำมันทุกอย่างต้องมีตามกฎหมายขนส่งก็คืออย่างเช่นที่เราเห็นครับ หวยเกยเวลาตั้งหรือว่าถังดับเพลิงต่างๆนะครับอ่าพาเบิ่งรอบรถนะครับ อ่ะนะครับเซลนั่นมาพอ อ่าสุดยอดช่างอีกแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่หอมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นั่นครับ
อ่า นะครับ อ่าอาที่คลิปก่อนนะครับเซลนั่นมาเนาะครับตอนนี้เซลหอมเพิ่นกะ
เสียวหอม
มา เซลช่างหอม
มาสร้างมาสร้าง
ช่างหอมนะ โอ้ยว่าแต่เซลหลายเซลนั่นก็ติดกับสร้างเพิ่นมาพี่ดีรถนั่นเองคือเซลนั่นเตือนแต่แรกว่า เพิ่นตรวจสอบทุกอย่างนะครับของรถคันนี้เพื่อที่อ่าให้ลูกค้าไปใส่รถได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับก็คือตรวจสอบความพร้อมนะครับเนี่ยประมาณนั้นนะครับก็เนี่ยครับ ช่องน้ำมันสังเกตง่ายๆครับเพราะเบิ่งทั้งถังก็สิเบิ่งตรงตรงหัวใจหัวตื่มนะครับก็สิมีหาช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคณะแบบนี้นะครับผม ก็ที่ให้มีตู้ควบคุมนะครับตู้ควบคุมนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ เอ่อเซลนั่นก็ บ่มีหยังหลายนะครับก็ฝากติดติดตามเซลนั่นนั่นกันว่าข้างหน้าเซลนั่นสิมาคุยเรื่องหยังแน่นะครับมื้อนี้ก็เซลนั่นก็ขออนุญาตพอเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดงานซอยช่างหอมเพิ่นนะครับอ่าอาทิซอยได้เซลนั่นก็บ่บ่ได้เฮ็ดซอยเพิ่นทุกอย่างหรอกนะครับหลักๆก็สิ ถือว่าเฮ็ดไปนำเพิ่นก็เรียนรู้ไปนำละกันนะครับก็ฝากอ่า ช่องทางติดต่อเซลส์นั่นแน่ๆนะครับก็คือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม หก หนึ่ง เก้า แล้วกันบ่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok ทางเพจทาง YouTube นะครับเซลส์นั่นก็เริ่มเฮ็ดก็ฝากลูกค้าติดตามและกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับผมเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเฮ็ดนะครับบ่คือเซลส์ท่านอื่นๆนะครับเซลส์นั่นก็บ่ทันถนัดปานใดนะครับอ่าก็ โอเคครับกับประมาณนี้นะครับก็ฝากติดติดตามนำละกันว่าครั้งหน้าเซลส์นั่นจะคุยหยังเนาะนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ